ก่อน
เอาแปะแปะ
แม่เดี๋ยวดูจะแปะให้ดูก่อนหนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้
กำลังใจยังว่าตำแท้
กำลังใจมันอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้กำลังใจมาพี่บ่
ถูกมามาขยับเข้ามา พี่ขอดนตรีคอคอก็ได้นะครับมันเงียบไป สร้างบรรยากาศหน่อย
เป็นไรหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราพูดไปเลย
ไม่เป็นไร
วันนี้นะคะซุ้มแรกนะคะ
เดี๋ยวลิขสิทธิ์
โอเคโอเค
ของน้องเต้ยน้องวินเนอร์มีเครื่องดื่มแล้วก็ต้องมีอาหารพี่น้องคะอันนี้น้ำยังไหมคะ
ค่ะ
request ของ
น้ำลับเฉพาะ อ๋อให้แม่หนูชิมไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ เออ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 
หนูชิมได้ไหมอ่ะ
น้ำลับเฉพาะ มี
อ่ะหนูชิมอันนี้ได้
อ๋อที่มาชิมน้ำยาบ้วนปากก่อน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าเพลงที่เปิด request ของเป็นเพลงแพรวพราวนะครับ พี พี Music Official อ่ะพูดมาต่อ
อันนี้คือเขาบอกว่าน้ำลับเฉพาะ
น้ำลับเฉพาะโอ้ยเคยเห็นเคยเห็นหน้ามันนี่อยู่
น้ำหยัง
ใช่
อันอยู่น้ำดานตำรวจนะเขาตรวจ
โอ้ยบอกแม่บอกเดียว
เอา โอ้ย
น้ำมะตู
น้ำมันคืออะไรแม่ฝน
ม น้ำมะตูม
โอ้ยตูมกาหรือเปล่าเนี่ย
เออน้ำมะตูม
อ่ะเอาฮอตที่ต่อยกระต่อย
น้ำท่วมหรือเปล่า
แม่เมื่อต่อยกระต่ายผู้แรก
กินก้อนล่ะ
ต่อยกระต่ายผู้แรกอะไรเนาะ
มึงกินก้อนแต่เป็นยังไงเอี่ยดีไร
ขอน้ำเปล่าได้ไหมคะ หนู
น้ำมะตูมทำไมกินกับน้ำเปล่าอีดอก
เอา
เน่เน่เน่
นะ
เน่เน่แล้วแหละเน่เน่เอาไม่ผลเชียร์เลยเน่เน่ น้ำแบบตูเวียนเทียนหนาแง่แง่จังสั้น
เอาอย่างนี้นะคะใครที่มาถึงแล้วนะคะสามารถไปลงทะเบียนได้เลยนะคะส่วนใครที่ลงทะเบียนได้ป้ายชื่อแล้วไปรับกระเป๋านะคะไปรับได้เลยนะคะหนึ่งท่านต่อหนึ่งใบนะคะไปรับ
นี่นะครับ ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องนะครับยินดีต้อนรับแม่แม่ทุกบ้านนะครับอันนี้ว่าจะเป็นแค่เปล่าว่าเรื่องอื่นเอาเรื่องน้ำตูมกัน
ได้เลยค่ะ
ไปที่ไหนเจ๊
สูตรไม่มีน้ำตาลรสหวานรับประทานแล้ว
ไม่ถึงอะไรมา
แล้วไม่อ้วนค่ะ
เออ
อ้วกอย่างเดียว น้ำมะตูมที่นี่เขาแรงเนาะ
แรงมากเลยนะ
แรงมาก
เราอยากกินอยู่แต่ว่าเดินกลัวไม่ถึงซุ้มสุดท้าย ถือไปด้วยเลย
ถือไปถือไปยัง
ขอบคุณซุ้ม
ขอบคุณนะคะ
บ้านฮักพี่วินเนอร์แล้วก็พี่เต้ยนะคะขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซุ้มต่อไปโอ้อันนี้ก็รอนอทอ
ใช่เรานอนทองมาไม่รู้
เอ๊ะมันไงเขาบอกว่าโจมสิงยังเข่าปากเลยย่าอยู่อะไร
ที่กินทั้งหมด
เออ
อ่ะซิมเบิ้งอ๋ออ๋อ
ชิมไง
รีบชิม
ต้องต้องพิสูจน์
เร็ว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 พอพิสูจน์แม่มันเล็กไปเนาะปกติเราไปเห็น
สักครู่นะคะเป็นหนึ่งนะคะ
อ่าอันนี้อันนี้ข้าวต้มข้าวต้มมัด
ข้าวต้มหมู
อ๋อข้าวต้มหมู
อ่า
แซ่บป่ะแม่ ผมที่แซ่บนะคะแม่กินเบิร์ดอัน
กะทิแซ่บสียังแหละเนาะ
อันนี้ข้าวต้มหมูอุ้ยไม่เคยเห็นเลยข้าวต้มหมู
เดี๋ยว
มีมีขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณแม่แม่บ้านฮักน้องวินเนอร์และน้องเต้ยนะคะยินดี
ดูน่ากินมาก
ขอบคุณค่ะ
ต้อนรับนะ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินซุ้มต่อไปอ๋อสวัสดีเต็นท์พี่แนนโอ้อาหารเลยอาหารว่างเนี่ย
รอแป๊บนึงนะคะ ใครที่รอ
ยังไม่
อันนี้
อนุมัตินะ
มาเหรอ
ยังมา
คะ
ยังไม่มา
มายังมามา
ยังไม่มา
ยังไม่มาถึง
โอเค
ยังไม่มา
โอ
อ่ะเมนูอะไรพี่
้สวยมากวันนี้
วันนี้น้องแนนเสนอเมนูอะไรลูก
ขนมจีบค่ะ
เออ
แต่แต่แต่
แต่
ขนมจีบไหม
อีเบสอยู่ไหนอะ
ไม่ไม่สำหรับพี่เบ้นหมดแล้ว
ของยังไม่มาเลย
หยอกหยอกนะพี่ อ่ะสโลแกน จีบก่อนกิน
เอ
อ่า
อจีบก้อนกินอีก
จีบแบบนี้
อ๋อจีบอีก
อ่ะอย่าเพิ่ง จีบ หนูมี ไม่หนูเริ่มมีปัญหาเพราะว่าสัญญาณมันไม่ถึง
มาดู
ไม่ได้เกี่ยวกับทีมงาน เอาจีบก่อนกิน ให้มันหมดขวดไปเลยจากแม่ฝนเอาแม่เดเด้จะกินหมดขวดเลยนะยกหนึ่ง
แก
สักครู่นะ
สองสาม
นั่น ตั้งใจยกก่อน
กินก่อน
โลโลโล
หมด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 
เออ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 โอ้ยหอดกลุ่มสุดท้ายมานอดีดีเอ้ย
อ๋อ แม่อุ๋ยเหลืออะไรหนู
แม่น้ำอะไรคะ
โอ้ ยตายแล้วตายแล้ว
ของเขาดีจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะพี่แนนเดี๋ยวรอวัตถุดิบมา
ค่ะ
ซุ้มที่สองสามค่ะ
ซุ้มที่สามได้แก่ซุ้ม
ซุ้มน้องไม้ค่ะ
น้องไม้วรัญญาอันนี้แต่งหน้าให้ฟรีค่ะ
แล้วก็พี่หมีนะคะ
แต่งหน้าฟรีนะคะซุ้มน้องไม้นะคะใครยังไม่แต่งหน้านะคะเอาไม่อยากสนะ
น้องไม้ น้องไม้กับแม่หมีใช่ไหมคะอยู่ด้วยกัน
โอ้ยติดขนตาไปแล้วเลิศแต่ว่า
วันนี้นำเสนออะไรคะ
นำเสนออะไรครับพี่หมี
สัมภาษณ์พี่หมี
ไม่ได้สอง
ออกมาไม่ไม่ได้สัมภาษณ์
ไม่ค่ะแกงสดอยู่นี่เลยแมนบอ
เออ
แกงมาแล้วโอ้ยนี่ไงหรือเปล่า
โอเค มีข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วบ้านฮัก
มา
อ๋อ
น้องไม้
แล้วไม่ต้องพูด
โอเคเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้หิวข้าว สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะอุ้ยคุณแม่มาแกงอุ้ย
ไม่โอ้สวัสดีค่ะ
หนูถือ power bank ด้วยแม่มันก็เลย
คุณแม่มาแกงเองเลยเหรอคะ
สวัสดีแม่เทา
สั่นๆ
วันนี้รับรองนะคะว่าหมอบกความ
ถือ power bank ด้วยนะคะ ไม่มีขวดนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เช็คเบื้องหลังกับบะได้เด้อบ้านฮักน้องไม้นั่น มันเฮียอีกบ่แกงน้องไม้ บ่เฮียแท้ตัว
มาแล้วนะคะ
โลโล
บ้านฮักมานะคะ
ครับอันนี้ซุ้มพี่หมีแล้วก็บ้านฮักน้องไม้ศิลปินก็ยังไม่ให้พูดจะมาแย่งไม้พูดทำไม
ถุงต่อไปค่ะ
ต่อไปบ้านฮักแม่แพรนาริตะโตเกียว
ตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
สุมนี้คือมวนแท้บานี่
อันนี้อย่าง
สวัสดีนะคะ
กำ
อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรนะ
อ่ะ
เขาเรียกว่ารถอะไรคะ มีเมนูอะไรบ้าง
พูดค่ะ
ยำ ยำรวมวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นยำมาม่า
เออ เออทำไม
ยำหมูยอ
ทำไม
อ่ะเดี๋ยวเอาไปไปไป
ดังกว่าลำโพงนะ
ทำไมบ้านฮักบ้านดีเร็วบุญวะ
สัญญาณไม่ถึงแม่
มาดูก่อนมาดูก่อน
ไอสัญญาณมันไม่ถึงคุณนี่ดู channel มันเป็นธรรมดา
อันนี้ก็คือโอ้ย
ให้ชิมค่ะ เอาชิมดูก่อนก่อนอร่อยค่ะอร่อยไหมคะ อร่อยเหมือนคนกิน
อ๋อเดี๋ยวขอหาเมนูพิเศษให้สองฮอตซี่ได้ไหม เอายำเกมาหน่อย อยากกินยำเก
อาชิมว่าอร่อยไหม
นี่ไง
ฮะ
ยำเอเอเอมอง
โอ้ย จะมายำเกพอ
เรื่องตัว บ้านหาแม่แพรว
อ่า อันนี้มัดคอ
กูละว่ามันหุ่นกูละว่ามัน
เอานี่ซุ่มนี่ซุ่มรวมผีบ้าซะ
แม่น้อยหน้าไม่น่า
เห็นป่ะซุ่มรวมผีบ้าบ่จักฮอตจี้เดเด้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันตาต้ายังอีก
อย่ามาเบาดูดหูกไอ้ดอก
อันนี้เป็นหุ่นที่มาประจำซุ้มใช่ไหมคะ
อันนี้มาร์คคอร์ด
อ่ะ อ่ะลองลองเช็คดูสิว่ามันหด
มันเจ็บในมือดิ
โอ้โอ้แมนเบิร์ดต้นหุ่น
จี้ พักจี้
ฮะ
เอาไปแสกมาล้นมึงดู ที่ตีงบ่
เห็นก็เห็นคลิปที่ว่ามันยากไปแล้วมันเป็นตัวจริง
ซุ้มนี้นำเสนอเมนูอาหารอะไรคะ
ตัวจังสัน
ซุป
สโลแกนว่า
ไม่กันสิ้น
อ่าสโลแกนซุ้มเราคือ
อ๋อ ห้าก่อน
ห้าก่อนกิน
นี
ตรงนี้จะมีสี่ด้านด้วยกันนั่นก็คือคุณต้าสาธุ
่
ค่ะ
ป้านาคอซี่ เดเด้แล้วก็น้องบ
คูะ
ม เอ่ อ มาแล้วครับมาแล้ว
อัน มีลูกชิ้น
เออ
มีผลไม้ของดอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตกลงกับบ้านทางคอนซีไปก่อนผู้ใดเป็นผู้ใดเอาเป็นผู้บอกว่ากินมาให้เอาแดงโอ้สีแดงมันกินใจเบียร์
เออ คุณคุณผู้บอกว่าผู้ใด
ป้าเป็นทหารเลียดแถวบ้านดี
ว่าเป็นหยัง
เป็นยัง
หมอมี
โอ้ย
ขอบคุณขอบคุณบ้านทางน้องบูมบ้านทางน้องบูมกับที่มีแกงหน่อไม้
ซูมิต้าสาธุ
มี
ค่ะ
ฮอตซี่
ซุปบักมี่
แล้วก็เดเด้น้องบูมนะคะ
มีเปรี้ยวมังกรแล้วก็มีเปียโค
เล่นซูบอกนี่ไว้แล้ว
เอาเล่งไว้เด้อ
เออเดี๋ยวสิกัน
บอกให้เราไปใส่มาใส่จีเบิร์ดแล้วนี่
อ้าวบ้านทางน้องเพลง
บ้านฮักน้องเพลง
นี่นี่นี่บ้านทางน้องเพลงมีกล้องอยู่
หัวแม่
บ้านทางน้องเพลงนะคะ มา
ป๋าทอดจี
จ๋า
นั่งรถทัวร์มาจากสารคาม
ตา
ใจเอา
งานตัว
คุณแม่มาคนเดียวเหรอครับ
คุณแม่มาคนเดียวเหรอครับ
ว้า
มาคนเดียวด้วย
เดี๋ยว support ด้วยนะคะพี่ขวัญดูแลแม่ด้วยแม่มาคนเดียว นางรถทัวร์มาจากสารคาม อ่าสุดยอดมาก
อ่ะ
ซุ้มน้องเพลงอาหารนำเสนอเมนูอะไรลูก ฮะ
บ้านฮักน้องเพลงมีหลายอย่างด้วยนะ
บอกไม่บอกว่า
เออ
ทาโกยากิ
ค่ะ
นี่อ่ะ ไปดูเลยนะคะทาโกยากิ
หลายอย่างมากบ้านฮักน้องเพลง กับ กับมีอามีกระเพาะปลามีซูชิมีทาโกยากิ น้ำลำไยค่ะ มีค่ะแม่ อัน เออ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 แม่ยุ้ย
ใจเย็นๆชิมไปโอ๊ย
มันไก่ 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 อาสันฉันมายืนถ่ายอยุซุ่มต่อไป
ยืนหาจะเข้า
ค่ะเบ้าได้ตอนขาดช่วง
ต้องชิมนะคะเพราะว่ามาถึงเต็นท์ก็ต้องชิม ชิมทุกแต่ตอนนี้อิ่ม
เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับแม่แม่คนไหนที่มาคนเดียวนะครับผมเกรงใจคือแบบว่าบ่ได้นะครับผมทำความรู้จักกันนะครับว่าแต่ละบ้านแต่ละบ้านมีวัตถุดิบมีอาหารอะไรบ้างฝากแม่แม่ทุกบ้านต้อนรับแม่แม่สมาชิกใหม่ด้วยนะครับบางท่านมาครั้งแรกนะครับผมเอิ้นเอากันพี่น้องนะครับถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวใหญ่นั่นก็คือบ้านแสงทองของเราอ่ะตอนนี้คุณนิลุยกับคุณเดเด้อยู่ซุ้มของน้องเพลงพิมรดา
ค่ะ
โอ้โห
ใครที่มาถึงแล้วนะคะมาลงทะเบียนแล้วก็รับป้ายชื่อแล้วก็กระเป๋าได้เลยนะคะ
ได้เลย นะครับผมซุ้มต่อไปมาแล้วซุ้มนี้
อันนี้ซุปดีเราอะเนี่ย
อันนี้
อ๋อมาทางแม่แพรว
มาทางแม่แพรว
ไม่ซุปดีเราเพราะว่าเลี้ยวบนหนาแล้ว
อย่าว่าขี่เราอย่าว่าขี่เรา
ไม่ยัง
เขาเรียกว่าผู้บริโภคเกินประมาณ
แม่ส้มตำซุ่มนี่พิเศษเด้
เป็นยังไง
ใส่โซดาพอ
มันโบแมน
นี่
เบียร์ เอาขึ้นเงียบไม่ใช่ยุ่ยกับพี่ตาหยำมันก็ปาก
เอาอะไรยำจัวจัวอยู่
เขาไม่เยี่ยม
อ่าโอเคโอเค อาเต็นท์บ้านฮักแม่แพรวมีข้าวจี่ด้วยนะคะข้าวจี่ท่าไข่หอมๆเลย นะครับผมมาได้เลยฝั่งนี้ส้มตำก็มีอุ้ยมีแต่แนวเป็นแต่แซ่บพี่น้อง
บอกเลยนะคะว่า
ซื้อบัตรหน้างานได้นะคะ ใครที่อยากมานะคะ
เขาต้องมาพูดเห็นเมา
แม่
walk in มาได้เลยทันนะคะ ใครที่จะมานะคะ
ถูกต้อง
คลองสิบเอ็ดใกล้ๆนะ
เขาเรียกว่าบุฟเฟ่ต์นะคะบุฟเฟ่ต์
ประมาณสี่สิบโล
เข้ามานี่หน่อยนี่จะเป็น
ไม่เอ็มค่ะ
บ้านคู่บ้านคู่
คู่เหรอครับไม่รู้อะไรคะ
บาร์บีคิว โอ้โห น่ากินมาก เออนะครับผมนี่เลยแม่ก็ชิมอันนี้ก่อน เออ
โอเค
เช็ดเช็ดฝากร้านด้วยนะครับ มิสเตอร์โหฟู้ดทักนะครับผมฝากร้านด้วยนะจ๊ะ
เออกินโดนัทเป็นอาหาร
โอ้
อร่อยมากค่ะ
เขาถาม
ไปหน้างานได้นะคะ มาหน้างานได้นะคะ walk in ได้เลย
เคลื่อนที่เป็นรถ food truck ด้วยนะครับผมเป็นบาร์บีคิวอันนี้เป็นบ้านคู่
ค่ะ เทค่ะ
อันนี้เป็นบ้านคู่
ค่ะสักแพรวพา
ซันแพรวพาวหรือว่า เอส พี บ้านฮักเราอะไรหรอ
ฮัตซี่เดย์ค่ะ เอส ดี
เอส ดี เท่านั้นเราก็มีรถเหมือนกัน
ค่ะรถเข็นผักค่ะ
หักไปเลยเนาะ
อร่อยไหมนะพี่ยุ้ย
อร่อยไหมแม่เอาบ่ต้องเว้าเด้อจันผู้จัดที่ไปซุ่มต่อไป อุ้ยแม่ยังยืดเป็นป้ากินกับแกมเนาะ
พับพานี่เด็กพับพายางมาอยากสัมภาษณ์ประเทศอยากขี้แตก แม่เฮาหัน
โอ้ยมาบ่อยแล้วอะไร มันตัวนี้มันอยู่สูง
ฝากเนี่ยค่ะขออนุญาตฝากบ้านฮักต้าเอาต้าไปเก็บนะคะ
ลามเสียกไว้ให้นะค่ะ อุ้ยใส่หน้ากากนี่ยังบ่เป็นตาย่านดิ แต่ว่าอย่าถอดเด้อ
โอเคใส่ไปคือเกาลูกจะเบิ่งว่า
อันนี้เป็นบ้าน
บ้านทางน้องซา
โอเค อันนี้บ้านคุณพี่ซันของเราน้องซันของเรานะจ๊ะ
เขาเขาบอกว่าเติมความหวานหน่อยนะ
เอาเอาเอาเซ็กซี่กว่านี้นึงอันหนาเซ็กกล้องแน่เคยเปลี่ยนบอศิลปินนั่น ไม่ก็หันตะหลังใส่กล้อง
ทีละสู่ความมั่นใจเออเหลือสิบ
อร่อยเหลือสิบหาแค่เนี้ยที่หนาคุณร้อยเนี่ยนะว่าเอา
บ้านทางน้องซันบอกว่า เติมความหวานไหมคะ
บริขายดอก
เอาเดี๋ยวมันไม่ได้เตอร์
เนี่ย
ตุ้มของหวานหวานอยู่บูดเบิด
วู
เอากินไปแม่ไป
มาทางน้องซันนะคะ
เอาคนละกล่องนะครับ เดี๋ยวฮอสซี่เดินกลับมาเอาพร้อมด้วยหมูย่าง
หมูย่าง
ว้าว
จิ้มสุกเด็ดมากเลยหมูย่างบ้านน้องซัน
ใช่ค่ะ
ได้สูตรมาจากอ่านครพนม
ค่ะสูตรน้ำจิ้มนี่เลิศมาก
เลิศมากเลยอยากจะบอกว่ามีส่วนผสมทุกอย่างกันเลยเจียวโอ้ เอาบ้านคู่เนาะ
บ้านครู
ฉันอยากรู้มากเอาชิมน้ำจิ้มก่อน
อ่ะมีน้ำจิ้มอยุสามสูตรจิ้มให้ครบสามสูตร
ชิมดูชิมดู น้ำจิ้มมันต้องรสมากแน่เลย
อิ่มแล้วแม่ค่อย
อันนี้น้ำจิ้มแจ่วสูตรดี
ทำเองเหรอคะ
สมพอมัน
ๆทำเองค่ะไม่ทำเองจะกล้าประกาศชื่อเหรอ ตี หัว สูตรจิ้มแจ่ว แม่ดูแม่ดูแม่ดูปลอม ว่าเขาไปอ่ะสูตรที่สองถูกอันนี้น้ำจิ้มอายุยชอบแล้วก็แม่แม่ชอบเพราะว่า
เอาสูตรที่สอง มีช้อนนะครับช้อน ช้อนขอช้อนอีกหน่อย
โอ้ออก้าไปเลยนะออก้า
แม่เป็นไงล่ะ อร่อยมาก
วัดอัน
อ่ะสูตรที่สองมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างคุณเดเด้
นี่เป็นน้ำจิ้มถั่วตัด
อันนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วตัด
ค่ะน้ำจิ้มถั่วตัด
อ๋อเป็นไงแม่เลิศไหม
เออ ใช่ว่าแพรก็ชอบ
รู้สึกว่าอิ่มมาก
ข้าวเหนียวไหมแม่ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวไหมคะ
มาได้เลยนะคะไม่มีเพื่อนก็มาได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นซุ้มแต่ละซุ้มที่ฮอสซี่เดเด้พร้อมด้วยคุณแม่นิลุย
หน้างานก็คือแบบว่า รอต้อนรับนะคะ ใคร
ค่ะ
นะครับผมได้
ที่มาครั้งแรก
บอกพี่บอกน้องเฮ้าเนาะไม่ว่าจะเป็นซุ้มแรกทวนอีกทีค่ะซุ้มใครคะ
ใครมาครั้งแรกนะคะ ไม่ต้องเขินอายนะคะรอต้อนรับทุกคนนะทุกท่านเลย
ซุ้มน้องวินเนอร์และก็เต้ยรังสีมันค่ะ
ซุ้มที่สองมาที่สาวน้อยร้อยลีลาน้องแนนหัตถยาค่ะ
แมนค่ะซุ้มที่สามลูกมะเขือของฉันเอง
ผู้ไหนล่ะ
น้องไม้วรัญญาค่ะ กับ
พี่หมี
พี่ใหญ่ของเราเนาะ
พี่หมี
พี่หมีนันทิดาค่ะ
ซุ้มที่สี่ก็จะเป็นรถฟู้ดทรัคนะครับ นั่นก็คือบ้านฮักแม่แพรนาริตาโตเกียว
ค่ะ เอ๊ซุ้มที่ห้าซุ้มนี่ซุ้มคนดีของวง
ซุ้ม ซุ้มคนดี ซุ้มคนที่แบบว่าคนที่จริงใจที่สุดตลอดเวลา
ใช่
เออ
เออ
ซุ้มที่หนึ่งซุ้มอะไรก็
พัดซุ้มที่หนึ่งสองสามสี่ห้า
กลุ่มที่ กลุ่มที่ห้า
ซุ้มที่ห้าได้แก่รวมศิลปินโคตรอัปปีสุด
ในนามหยือเล็กคอร์ด
ในนามหยือเรคคอร์ดของเรา
สอดแจ้งออดิโอ
หรือว่าจะเป็นน้องสุดท้าย
เออหรือว่าจะ
ทีทีเอาใหม่
โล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 
เอาใหม่เอาใหม่
หรือว่าจะเป็นซุ้มสุดท้ายต่อจากเดดี้ก็เป็นน้องภูมิบ่ายโมงค่ะ
โอเค
ค่ะ
อ่ะก็จะเป็นซุ้มมีคุณต้ามีฮอนซี่มีพี่เดเด้มีน้องบูม
ค่ะ
มาซุ้มต่อไป food truck เหมือนกันโดยมีอ่าเขาเรียกว่าอาหารอะไรนะเกาหล
ญี่ปุ่นีญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แท็กซี่แหละที่แตกแต่มามาอะไรญี่ปุ่น บอกหัวว่าในญี่ปุ่นเกาหลี
อ่ะ อ่าซุ้มน้องเพลงก็จะเป็นของ
ทาโกยากิ
ทาโกยากิ
อ่าแล้วก็มีซูชิ
อ่า
น้ำลำไยแล้วก็อ่าอีกอย่างเกาะอีกอันนึงลืม
ถูก กระเพาะปลา
กระเพาะปลา
เออ
ซุ้มต่อมา
ซุ้มต่อมาคือบ้านแม่แพรวบ้านฮักแม่แพรวมันจะมีส้มตำมีข้าวจี
ค่ะ
โอ้โห สวย
ค่ะ
นะครับผมมีสารพัดตำเลยตรงนั้นมาสั่นต่อ
มาก
ใช่ค่ะบ้านฮักบ้านครูเนาะ
ไปนะครับผมเลิศมาก ครับ
อ่าแล้วก็บ้านครูอีกหนึ่งหลังฝั่งนี้
ส่วน บ้านคู่ก็จะเป็นบาร์บีคิวนะตรงนั้นแล้วก็บ้านคู่อีก
ค่ะ
บ้านทางน้องเพลงนะคะ
อ่าที่หนึ่งก็จะเป็นพวกย่างหมูแล้วก็โดนัท
โอเค
ของพี่ซันแล้วก็บอสแลวของเรา
ค่ะ ค่ะ ส่วนบ้านแม่ยุ้ยไม่มีนะคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าแม่ยุ้ยอยู่ทุกบ้าน
เอ
เออหลอดปองขาด
อ แม่ยุ้ยบอกว่าออกให้บ้านละหนึ่งพันบาทตบมือค่ะ
ตบมือดังๆค่ะ
เอาอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประกาศบอกก่อนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ
ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าเลยเจ้า
แต่ละบ้านสามารถเดินไปกินของทุกซุ้มได้นะค
ใช
แ
่
ะ
ม่แล้ว
ค่ะแม่แม่ค่ะ
ขอเชิญ
ย่างไปซีมของกันเด้อพี่
เลิศ
ค่ะ
น้องค่ะว่าซุ้มไหน
หมูมะนาวกับแกล้มนะคะ
อร่อยอยากกินอะไรก็
ค่ะ
แม่กินข้าวหรือยังคะ
เดินไปกินได้เลย
ได้เลย
ตอนนี้ของเราเป็นบุฟเฟ่แบบบุฟเฟ่นะ
น้องอะไรวะจำน้องก้อย
ค่
คะ
ยินดีต้อนรับ
ะ
เมื่อคืนร้องเพลง
ยินดีต้อนรับแม่แม่
โอ้
เพราะอ่ะ
ทุกบ้านนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับผมมา
กินเลยค่ะกินกินเครื่องดื่มด้วยนะแม่กินไหม
ดื่มด่ำบรรยากาศกับทีมงานแพรวพราวแสงทองของ
โอ้ไม่กิน
ค่ะ
เรา
ขับรถกลับบ้านไม่
ตอนนี้เอฟ ซีของอ่าแพร่พราวแสงทองหรือว่าเอฟ
อ๋ออยู่ไหนคะอยู่แถวไหน โอ้
ซีของบ้านฮักลูกทุกบ้านกำลังทยอยกันเข้างานมาก
อยู่สระบุรี มากับใครคะ
แม่
มาสองคนเหรอ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
โอ้ยเก่งเก่งมากขับรถเก่งมากเลย
ตอนนี้นะคะเราจะส่
อืมนี่นะคะ มาแต่สระบุรีนะคะ มากี่ครั้งแล้วปีเมื่อกี้มาไหม มากี่ครั้งแล้วคะ มาครั้งแรก ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ นี่แม่มาครั้งแรกนะคะ ทุกคน
อันดับแรกนะคะ เราก็จะหยุดจุดยากันยุงรอบเวทีค่ะ
เดี๋ยวรอเลยนะคะเชิญกินข้าวตามอัธยาศัยเลยค่ะแม่
ดูแลตัวเองด้วยนะคะแม่แม่
ยุ่งหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ถือว่า ถือว่าวันนี้เป็นงานของเราทุกๆท่านนะครับผมใครที่มาแล้วนะครับผม
ค่ะ
ดูหน้าจอก็อิ่มแล้วนะพี่ธานีบอก
ไม่รู้ ว่าจุดลงทะเบียนตรงไหนก็คือเจ๊เยาเจมิงสีอยู่ทั้งคุณเด้อทั้งหนานะครับผมมือหน่อย
ค่ะ ค่ะ กองอำนวยการ
โอเค
กันเดี๋ยวเห็นอยู่
ฮะ
ก็โบกมือกันเดี๋ยวเห็น
บรรยากาศนะคะน้องฮาร์ดไม่ได้มานะคะ
เดี๋ยวเห็นไม่เย้าตี
ฝั่งเข้างาน่นะคะเขาเรียกว่าจุดลง
นี
จุดลงทะเบียนกองบริการจะมีป้ายชื่อแล้วก็จะมีรับกระเป๋าคนละหนึ่งใบ
ทะเบียน ค่ะ ค่
สวัสดี
นะครับ
ะ
ค่ะอร่อยไหมคะ
ผมข้างในงานแต่ละบ้านจะเป็นบุฟเฟ่หมดเลย
แมนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นกับแกล้มหรือ
นี่ แม่ๆนะคะก็
ค่ะ
ทุกๆอย่าง
มาครั้งแรกนะคะ บางท่านก็มาครั้งแรก
ค่ะหรือว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันคัน
ยัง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 ไม่ถึงโน่นไม่ถึงโน่น
ว่าฮานอนนี่
อ่ะโอเคเดี๋ยวขอยุติเสียงเนาะนะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับผมจะให้เปิดเพลงขอเป็นเพลงเป็นค่ายของเราเพราะว่าเวลาเราถ่ายคลิปหรือว่าไลฟ์สดมันจะไม่ได้รบกวนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ
ะ กำลังค่ะกำลังมา
ค่ะ
เข้าใจด้วยเนาะนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เปิดเพลงได้เลยครับจากการสร้างสรรค์ พี พี Music Official
บรรยากาศนะคะอบอุ่นมากวันนี้ มีโต๊ะแบบ โต๊ะของแต่ละบ้านนะคะ โอ้มีหอดบักบกเดส ซูมนี้มีหอดบักบกโอ้กับแก้ม เลอ อุ้ยแกงหวายมาแม่หนูอยู่ว่าลีเด็กหวายแท้ๆได้นี่ โอ้เดี๋ยวต้องชิมนะคะแอดมินชิมก่อน แกงหวายด้วยค่ะทุกคนหวายแก้วนะคะ นี่
เรามีความสุข เออเออใช่เรามีความ
อืม
สุขเราก็เราไม่หม่นหมอง
จงทองไว้กินอย่างอื่นพร้อมนะคะกินเท่าละนิดเท่าละหน่อย แม่ม บาร์บีคิวนะคะทุกคนจากซุ้ม เอส พี นะคะนี่ อ๋อแกงหวายแสบเด้อ แม่แกงเองเลยบอกค่ะ เลิศนี่ หวายพันหน้าพี่น้อง แสบ แสบอีหลีแม่แสบแสบหวายก็คือสกลยืนหนึ่งนะคะแกงหวาย แม่น แม่นแม่ แอดมินขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวขอเวลาให้อาจารย์นักดนตรีเติมพลังสักครู่นะครับคุณแม่
อ่า
เติมพลังสักครู่ห้องน้ำของเราจะอยู่
นี่นะคะก็จะมีโต๊ะให้แม่ๆของ
เยื้องด้านหลังเวทีนะครับผม
แต่ละซุ้มนะคะ
ต่อคิวสิค่ะพี่แม่เข้ากับบรรยากาศ
เรียบหน้าอาคารไปเลยนะครับ
นี
เลย
ผมอยู่โซนหลังเวที
่ ขายดิบขายดีเลยค่ะซุ้มนี้พี่เต้
นะครับผมจะมีห้องน้ำณตรงนั้นนะครับ ยินดีต้อนรับ
ตำจนผอมแน่นอนวันนี้
เรามีห้องน้ำบริการนะคะแล้วก็
<laughs>
สแตนตรงนี้สามารถไปนั่งกินนั่งดื่มได้เลยนะคะ
ได้ได้หมดเลย
โต๊ะเรายังไม่กางเต็มเพราะว่าเราจะทำกิจกรรมเล่นเกมอยู่ตรงกลางก่อน
ใช่ ใช่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ
ขอบคุณมากๆพี่กายนี่เป็นธีมสีแดงเนาะ
นี่นะคะ
ใกล้ๆกับคริสต์มาส
พี่พี่ทีมบอย
นะ
ใช่
คอนบอย
ครับผม
ค่ะ
นะคะแล้วก็
วันนี้เป็นธีมมันไม่เหมือนงาน meeting เลยอะแม่
พี่พี่ทีมงานนะคะก็ตอนนี้ก็เดินกินได้เลย
มันเหมือนงานอะไรอ่ะ
คนแบบชื่นมื่นแบบอบอุ่นอบอุ่นทุกคน
มันเหมือนงานแต่งงานหรืองานมั่นอย่างเงี้ย
โอ้ย
มันเหมือนมากเลย
วันนี้แม่อรไทยมา
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
แม่มาครั้งแรกป่ะจ้า
จากข้างหน้าจอดรถได้
แม่มาครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ตามสะดวกสบายนะครับว่าแต่อย่ามาขอให้งดป้ายทะเบียน
ตื่นเต้น นอนไม่หลับเออ
หมายเลขไม่เอานะจ๊ะ
<laughs>
อ่ะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์แม่ๆนะจ๊ะทุกบ้าน
คือนั่นแจงแท้เออ บอกลูกบอกร้านแล้วบอกมานี่
กรุณาจำหน้ากันไว้ดีๆนะครับ
โอ้
บอกแล้ว
เพราะว่าจะไม่ให้ใครกลับก่อนเวลาเดี๋ยวปิดประตูโรงเรียนไว้นะ
พี่พงษ์คะ
ค่ะ
พี่พงษ์คะ
<laughs> เห็นและล่ะเห็นและล่ะเห็นบอกอะไรอยู่งานแล้วนะคะ
พี่พงษ์
ลงโต๊ะอีกค่ะ
แม่มาครั้งแรกนะคะอยู่สกลเด้อแม่แม่มาจากสกล
พี่ลำนาจลงเลยค่ะ
เอาวันนี้
เลยพี่น้อง
แต่ว่าเหลือตรง
นะคะขอบคุณ
มาตั้งแต่วันอังคาร
กลางไว้ลงลงมะม่วงไว้ค่ะเพราะว่าเราจะทำกิจกรรม
ใช่ไม่รักไม่มา นี่
อามาพูด
ลงอีกหนึ่ง
เดี๋ยวไปเจอกันอีกที่สกลเนาะแม่เนาะ
สองสาม
จ้า นี่
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกบ้านทุกท่านทุกคนนะคะ
แฟนพันแท้นะคะทุกคน
ครับ
นี่แม่อรไทยนะคะบ้านฮักแม่เพ
ขอบคุณ เอฟซีทุกบ้านทุกท่านทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจเนาะจัดหาเครื่องดื่มอาหารนะคะมาแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนความสุขกันเนาะครับสี่เนาะ
แม่แพรวนะคะ ไปสกลพี่น้องเพื่อจะเอาแนวกินมาให้นะเขาปุ่นเขานำตำป่า
แมนครับ
งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี เอฟ ซี ที่น่ารักของเรานะคะ
ใช่ค่ะแม
มาดูทีมแอด่มินนะคะด้านหลัง
อาจารย์ครับทีมไฟตรงไฟข้างหน้าเวทีที่มันจะสาดออกมาตรงลานนี่เราสามารถเปิดได้ไหมครับ
ทีมแอดมินด้านหลังนะคะแอดมินอุ๋ยกำลัง
ถ้าได้ไม่ได้ยังไงแจ้งผมด้วย
อนุมัติอยู่นะคะแอดมิน
แต่ว่าอยากให้เปิดโอเค
รออนุมัติอยู่นะคะนี่
โอ้ขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวให้แอดมิน
สว่างแล้ว
ครับ
แบบว่าเติมพลังก่อนนะคะวันนี้
แจ้งแล้วบานนี้แจ้งสว่างนะคะตา
นี่
เมื่อนี่ขอสอบถามเนี่ยเขามีไลฟ์สดบอ
ใครที่ลงทะเบียนนะคะแล้วก็เข้า
นี่แหละเนาะ
กิจกรรมครั้งนี้มีไลฟ์สดด้วย
งานตรงนี้เลยนะคะแล้วก็จะได้กระเป๋าแล้วก็ป้ายชื่อนะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
เอาไปเลย
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรับชมทางบ้านเนาะ
แอดมินเขียนซื้อมันถึงแล้วนี่เขียนซื้อมันถึงเด้อ
นะครับผมแต่ว่าหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่รับอ่าชมมาหน้าเวทีมาหน้างานคือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าเอาง่ายๆเนาะก็ต้องไปกินบุฟเฟ่ต์นี่ล่ะสาวเบเบ้
ไปดีกว่า
แมนค่ะ
มีกุ้งมีทะเลมีซีฟู้ด
อยู่นานไม่ได้นะคะแอดมินก้อยโดนลุม
แต่ว่าอยู่นี่มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
มีทุกอย่างฟรีน้ำอาหารเครื่องดื่มกิจกรรมและก็ของแถมของฝากอีกมากมายนะคะบ่ว่าที่เป็นกระเป๋าคู่บ้านฮา
โอ้ตุ่มหูมาดิน้องเอ็ม รถเป็นตะนักเนาะ แม่แม่น่ารักนะคะ
นะคะ แล้วก็อ่าเล่นเกม
แม่
ค่ะ
แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะไปยังพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับแค่เราตัดเข้ากลุ่มปิดเป็นที่เรียบร้อยนะ
กินข้าวอิ่มหรือยังคะแม่
ค่ะ
ครับผมขอสงวนภาพนิ่งได้
นี่ มาถึงก็อิ่มแล้วนะคะ
นะครับผมแล้วก็คลิปเรียวได้แต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ
ค่ะ
คลิปยาวเกินคลิปเดียวก็คือไม่ได้เลย
มามากี่ครั้งแล้วคะนี่ มากี่ครั้งแล้ว
ค่ะ
นะครับผมขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อน
มาครั้งแรก
นะครับผมขอขอขออภัยด้วยนะครับ
แม่ก็มาครั้งแรกใช่ไหมคะ
ย้ำอีกครั้งก็คือเป็นภาพนิ่งได้แล้วก็เป็นคลิปเรียวได้แต่ว่าคลิปยาว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เราขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อน
รู้สึกไงบ้างคะมาครั้งแรก
ค่ะ
พี่น้องเป็นยังคือต้องสงวนลิขสิทธิ์คือคือต้องสงวนสิทธิ์ไปเพราะว่า
วันนี้ ดีใจ เข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านแสงทองนี้รู้สึกยังไงบ้าง
บางท่านที่ซื้อบัตรเข้ามา นะครับผมซื้อบัตรมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทรับชมผ่านออนไลน์
อบอุ่นเนาะแม่เนาะ
นะครับผมพี่น้องเขาบางคนมาโอ้ย
อบอุ่นบ่แม่ อบอุ่นเนาะอุ่มตุ่มกัน
อันแค่แต่ตะบอซื้อเนาะอันที่เพิ่นกันให้ให้เบิ่งเง่าอยู่บัตรสีบาแมนบอนะครับผมเราก็ต้อง
แม่
ค่ะ
เคารพสิทธิ์พี่น้องทางบ้านด้วยคนที่ไม่ได้คนที่ซื้อบัตรเนาะคนที่ซื้อบัตรเข้า
ค่ะ
ค่ะ
มานะครับผมก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะอันนี้ขึ้นไหลโสดแม่นแล้ว
ค่ะซื้อกลุ่มปิดมาหลายปีแล้วมา meeting ลองดูบ้างเถอะอย่างนี้
ซุ้มไหนเต็นท์
ได้มาสัมผัสอันนี้วันนี้
ด้วย
ไหนที่ยังมาไม่ครบนะคะก็ใครที่มาถึงแล้วอาหารเครื่องดื่มสามารถเอาลงซุ้มได้เลยนะคะ
ก็จะได้สัมผัสกับทีมงานแล้วก็แม่แพรวแล้วก็ทุกคน ค่ะ ใช่ค่ะทุกวันทุกคนก็จะเป็น
ได้
ค่ะ
ประมาณนี้แม่
เลย
ขอเสียงซุ้มแรกหน่อยค่ะน้องเต้ย
ค่ะ โอ้ วันนี้นะคะขอให้แม่เต็มที่เลยนะคะวันนี้ค่ะ
ขอเสียงซุ้มน้องเตอร์น้องวินเนอร์นะคะอุ้ยพลังใจเต็มที่เลยแม่
ติดตามมาหลายปีแล้วนะคะก็คือซื้อกลุ่ม
ซุ้มน้องแนนซุ้มน้องแนนยังไม่มา
ซุ้มน้องแนนรออีก
ปิดมาตลอดนะคะวันนี้ก็ได้มาหน้างาน
ประเดี๋ยวอ้อมาแล้วกำลังจะตั้งซุ้มนะคะ
เอามาแล้ว ขอเสียงซุ้มน้องแนนหน่อย
ได้มาหน้างานจริงๆแล้วนะคะก็รู้สึก
ซุ้มไหนน้อย
แม่บอกว่ารู้สึกแบบว่าอบอุ่นมากนะคะเข้ามาก็คือทุกคน
ซุ้มต่อไปซุ้มน้องไม้วรัญญาแล้วก็พี่ใหญ่ของเรา
ต้อนรับ เป็นอย่างดี
ขอเสียงซุ้มบ้านฮักน้องนาตาลีตาโตเกียวหน่อยค่ะ
วันนี้นะคะน้องๆนะคะแดนเซอร์ก็เตรียมการแสดงนะคะไว้ให้แม่ๆนะคะที่เข้ามาในงาน meeting ของเราวันนี้ได้รับชมนะคะ บอกเลยว่าการแสดงนี้ก็คือ
เออ
จัดเต็มแน่นอน
อ่ามันหลายคนร่วมกันกำลังเกิด
ซุ้มนี้ยังไงบ้างคะเมาหรือยัง
ไป ซุ้มยันหว่างโลกี
เอ
ซุ้มนี้ค่อนข้างที่จะเมาแล้วนะคะโสภานิดนึง
อได้อยู่แม่ แต่ดีครับเขาเขามีหัวหน้าทีมที่ดี
ผู้ใด
แม่ซื้อแต่สี่โมงยังไม่อนุมัติเลยจ้าอ๋อ
แต่อย่ามาบอกเด้อ หยุด เอาขอเสียงบ้านฮักน้องเพลงพิมระดาหน่อยจ้า
พี่สุขดีนะคะรอนะคะ ได้เดี๋ยวแจ้งแอดมินให้นะคะหรือไม่ก็ทักไปอีกรอบนึงนะคะ
เอาขอเสียงบ้านฮักแม่แพรวหน่อยจ้า ขอเสียงบ้านคู่หน่อยจ้า ขอเสียงครอบครัวแสงทองหน่อย
มาแล้วนะครูเตอร์มาแล้วนะคะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
ครูเตอร์มาแล้วก็เท่ากับแม่แพรก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
รถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าขอบอแปดเก้าเอียงหน่อยสามหนึ่งค่ะแปดเก้าสามหนึ่งรบกวนขยับรถให้นิดนึงนะคะพอดีว่าเอ่อรถอาหารเอ่อ
สุพี่แนน
ของของน้องแนนจะเข้านะคะ
นี่บรรยากาศนะคะภายในงาน
ค่ะพอถือของไก่อยู่ตอนนี้รบกวนขยับรถด้วยนะคะ
งานกีฬาสีไม่พลาดค่ะต้องไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากมากเลย
เตรียมเลยนะคะที่รังสิตเหมือน
ขอบคุณมากๆ
โอ้โห
เดิมนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศอบอุ่นแล้ว
อาจจะที่เดิมก็ได้
ขอบคุณหลายๆขอบคุณเอฟ
เพราะว่าที่นี่นะคะก็อำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะดีมากเลยแล้วก็สถานที่นะคะ
ซี บ้านแสงทองค่ะที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในมือนี้
เอ้ ย
นี่มีสแตนนะคะให้ด้วย
ไม่เป็นสักขีพยานมาร่วมงาน meeting
เป็นเป็นสักขีพยานในการที่ meeting โอ้ย
โอ้ ย
แต่ยากเข้าใจ
ที่สำคัญวันนี้กราบขอบพระคุณก็คือเจ้าของสถานที่
ค่ะ
นะครับผมโรงเรียนของเรา
นานาชาติสยามนานาชาติสยามรังสิต
ขอบคุณโรงเรียนนานาชาติสยามรังสิตนะครับผมสถานที่ตรงนี้ก็คือเป็น
รังสิตค่ะ
สถาบันของน้องนาริตะของเรา
ใช่แล้ว
เมนค่ะ
ทางท่านผู้บริการพร้อมด้วยคณะกรรมการคณะคุณครูใจดีมากๆเลย
ค่ะเอามาแล้วเต้า
นะครับผม
Meeting รอบนี้นะคะ
เต้าแก้มมาแล้วเต้าแก้มมาแล้ว
meeting รอบนี้ถือว่าจัดเป็นครั้งที่สี่นะคะ
ครับ
อยู่ยโสสองครั้งแล้วก็อยู่กรุงเทพสองครั้ง
อ่า เทพก็คือปีกายนิยุ
ค่ะ
ใช่ค่ะสุบรรณฮอแล้วก็งานกีฬาสีของเรานะคะ วันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ
ค่ะ
เมื่อนี้นะที่ประกาศประชาสัมพันธ์ว่าวันนี้เราจะให้แม่ๆแต่ละบ้านจับฉลากสีเลยนะ
เออจังสี่
ว้าว
เอาจังสีไปเลยแฟ่ๆไปเลย
เดือนหน้านะคะ
แฟร์ๆไปเลยค่ะ
เราเป็นการถือว่าเขาเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์
ค่ะ
บ้านวินเนอร์อาจจะมาอยู่บ้านเดเด้ก็ได้
อ่า
เมียน
แม่ฝนอาจจะไปอยู่กับต้าสาธุอย่างนี้ก็ได้
เอ อ
กล้องใหญ่ได้แล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ
เนี่ยคู่กันนะคุณป้า
เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะคะ
จับแล้วจับฉลากไขว้
ไม่ครับ จับฉลากจับฉลากค่อยไปเลยว่าเรา
ไขว้ทั้งหมดเลยค่ะ